ต่อมา ทีนี้มันจะเป็นอีกเรื่องแล้วนะครับเรารู้ สารประกอบหลัก สารประกอบรอง ในตัวปูนซีเมนต์เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูว่าการเกิดปฏิกิริยาไฮเดรชั่นมันเป็นยังไงนะปฏิกิริยาที่เวลาเราเอาน้ำเนี่ยไปผสมกับปูนซีเมนต์เนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเราจะได้รู้ พฤติกรรมหรือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในการผสมไม่ใช่รู้ว่าแค่จะเอามันไปใช้อะไรได้นะครับเราจะได้รู้ลึกๆเข้าไปนิดนึงอย่างเริ่มต้นที่อาจารย์บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าในปูนซีเมนต์เนี่ยมันมีสารประกอบหลักอยู่4ตัวเนาะตามนี้แหละไอแคลเซียมต่างๆนะครับเมื่อผสมกับน้ำแล้วเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นอยู่2ลักษณะด้วยกันนะครับที่จะทำให้มันแข็งตัวได้ อันดับแรกคือเกิดการละลายนะมันเกิดการละลายก่อนปูนซีเมนต์มันก็เริ่ม ผิวเม็ดปูนมันก็เริ่มละลายชะออกมาลงมาในน้ำนะครับเป็นไอออนต่างๆอยู่ในน้ำนะครับเกิดการละลายแล้วก็จะเริ่ม สารทุกอย่างบนโลกของเราเนี่ย มันจะพยายามกลับ ไปหาสภาวะเดิมยกตัวอย่างเช่น แมกมาหรือลาวาที่มันออกมาเนาะ มันก็คือ หินที่มันร้อนมากแล้วก็ละลายถูกไหมมันก็ไหลออกมาโดนแรงดันต่างๆผุดออกมาไหลลงมา หลังจากนั้นมันจะพยายามกลับสภาพเดิมมันพอมันเย็นลงมันก็จะเกิดการแข็งตัวกลายเป็นหินเหมือนเดิมนะครับนั่นคือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติมันเป็นแบบนี้นะครับพอมันละลายออกปูนซีเมนต์ละลายออกจากเดิมที่มันเป็น ของแข็งที่มันเป็นเม็ดที่เป็นของแข็งอยู่มันละลายออกมา เป็นอิออนต่างๆละลายอยู่ในน้ำมันก็จะพยายามกลับตกผลึกกลับมาคืนคือ มันจะเกิด step ที่2คือการเกิดปฏิกิริยาระหว่างของแข็งนะครับคือเกิดการเกาะตัวกันนะครับเกิดขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ ช่วงแรกเนาะพอเราผสมน้ำเข้าไปนะครับ มันก็จะเกิดการชะละลายออกมาจากผิวของปูนซีเมนต์ทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มมาเกาะกันนะครับ stage นี้มันก็เริ่มมาเกาะกันนะครับเกาะกันแล้วก็เริ่มขยายตัวนะครับก็มีอยู่2 stage ด้วยกัน stage แรกก็คือช่วงที่เป็น dormant period ก็คือยังอยู่ในของเหลวอยู่หรือเป็นพลาสติกอยู่หลังจากนั้นเริ่ม initial set ก็คือเริ่มจะเกาะกันเห็นไหม initial setting คือมันเริ่มจะเกาะกันละ ไอตัวแคลเซียมซิลิเกตไฮเดรต CSH เนี่ยเริ่มมาใกล้กันมาเกาะกันนะครับหลังจากนั้นก็เกาะกันมากขึ้นเกาะกันมากขึ้นจนถึงจังหวะที่เป็น final set เนี่ย เราไปจริงๆอ่ะหลุดจากตรงนี้เราก็ไปแตะอะไรมันไม่ได้แล้วเพราะมันเกาะกันแล้วอ่ะเราไปทำให้มันขาดมันก็ไม่อยากจะเกาะกันเหมือนเดิมนะครับมันกำลังมันจะไม่ดีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็เริ่มจะไม่จะไปยุ่งอะไรกับมันไม่ดีนะครับต้องหยุดที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าแขนมันเกาะกันพอสุดท้ายมันก็เกาะกันแน่นนะครับเกาะกันแน่นก็แข็งตัวไป มาดูตัวนี้นะครับ เวลาเกิดปฏิกิริยาเนาะไอ้พวกนี้คือ C3S ก็คือตัวที่เราดูกันตั้งแต่แรกแหละนะครับไอ้เป็นสารประกอบหลัก4ตัวเนาะทำปฏิกิริยากับน้ำเขาก็จะสมดุลสมการอยู่แล้วนะครับ ออกมาเป็นแคลเซียมซิลิเกตไฮเดรตนะครับซึ่งอะตอมมันจะไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็เป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์ออกมานะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ของมันสิ่งที่ได้ก็คือแคลเซียมหลักๆนะเราดูนะมีแคลเซียมซิลิเกตไฮเดรต1ตัวกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์แบบนี้นะครับตัวอื่นก็เหมือนกันนะเกิดมาเป็นแบบนี้ เกือบจะทั้งหมดมี C3A เนี่ย ที่มันแตกต่างดูนะครับถ้าเกิดเราไม่มี ยิปซัมเข้าไปในระบบมันก็จะพุ่งแบบนี้เลย C3A มาเกาะกับตัวนี้แล้วอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นไปทันทีนะครับแบบนี้เขาก็เลยใส่ยิปซัมเข้าไปสมการมันก็เลยเปลี่ยน C4AF ก็เช่นเดียวกันนะครับเวลาผสมไป ปฏิกิริยามันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งอาจารย์ไม่อยากลงลึกมากเพราะเราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากเท่าไหร่ในตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูการเกิดผลึกของมันเนาะแต่ว่ายกเฉพาะตัว C3S มานะครับ เอา C3S เนี่ยผสมกับน้ำนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น เวลาผสมเสร็จมันเกิดผลึกใหม่นะครับมีผลึกหลักๆอยู่ก็คือตัวนี้ จะเกิดขึ้นก่อนคือแคลเซียมไฮดรอกไซด์เกิดขึ้นเป็นผลึกใหญ่ๆแบบนี้ก่อน แล้วก็จะมีตัวที่เป็น แคลเซียมซิลิเกตไฮเดรตเป็นเจลตัวนี้เขาจับรูปนี้มาขยายให้ดูก็จะเป็นผลึกเล็กๆเกาะนะครับอยู่นะครับแบบนี้ หลังจากนั้นเราเอามาส่องดูต่อนะครับก็จะเห็นโครงสร้างของมันแต่เราดูแค่นี้ก็พอว่า มันจะเกิด 2-3 เฟสนะ 2-3 สถานะอยู่ในตัวการผสมเกิดขึ้นนะครับ มาดูนะครับ เข้าไปถึงปฏิกิริยาแล้วก็ซูมเข้าไปให้เห็นถึงผลึกของมันเลยทีนี้นะครับ ตัวปฏิกิริยาไฮเดรชั่นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเกิดเป็นเข็ม เป็นผลึกเป็นเข็มของเขาว่า Ettringite นะครับ Ettringite เนี่ยไอตัวนี้มันจะเกิดขึ้นเป็นผลึกผลึกผลึกอยู่พอผสมปุ๊บมันจะเกิดผลึกเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วไอตัวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนตัวเองนะครับในอนาคตเนี่ยพอทำปฏิกิริยาเสร็จมันก็จะเปลี่ยนตัวเองมาเป็น ประเภทพวกต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเปิด Ettringite เนาะ มันก็จะพัฒนาตัวเองมาเป็นตัวโมโนซัลเฟตไฮเดรตตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับจาก Ettringite นะจากไอ้เข็มๆพวกนี้ นะแยกกันกับตัวแคลเซียม ซิลิเกตไฮเดรตนะที่อยู่ในตัวของปูนซีเมนต์ที่เราผสมน้ำแล้วนะครับ พอเวลาผ่านไปเมื่อกี้เป็น ระดับช่วงแรกๆระดับนาทีนะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นหลังจากนั้นพอผ่านไปในระดับชั่วโมงนะครับไอ้ตัวผลึกของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ที่เกิดขึ้นไอ้ตัวแผ่นนี้ มันจะเกิดผลึกไอ้ตัวพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ เกิดผลึกของแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะเป็นผลึกที่เราเห็นนะครับแล้วก็จะ พวกผลึกพวกนี้มันเป็นสารที่เป็นด่างสูงนะครับก็จะมี pH อยู่ประมาณ 12-15 ข้อดีของมันก็คือจริงๆเราไม่ได้อยากได้มันหรอกเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วมัน ทำต่อได้กับน้ำแล้วมันกำลังมันสูญเสียไปเราไม่ค่อยอยากได้แต่มันมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งก็คือตัวมันเองเป็นด่างพอเป็นด่างปึ๊บมันจะไปเคลือบผิวของเหล็กไว้เวลาเราใช้กับคอนกรีตเสริมเหล็กพอเคลือบผิวของเหล็กไว้มันก็จะไม่เกิดสนิมนะครับไม่เกิดสนิม อันนี้ก็ บางทีเวลาเราไปทำงานเนาะเขาจะโผล่เหล็กขึ้นมาแล้วเขาก็จะเอา น้ำปูนทา เคลือบเหล็กเอาไว้เวลาเราจะใช้ก็เคาะตัวไอตัวปูนออกมันข้างในมันจะไม่เป็นสนิมนะถ้า ในระดับแบบเดือนหรือเป็นปีอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นสนิมก็เคาะออกนะครับเวลาจะใช้ก็เคาะทำความสะอาดแล้วก็ค่อย ผูกเหล็กต่อไปแบบนั้นนะครับมันก็จะทำให้งานของเรามีคุณภาพมากขึ้น ต่อมาระดับชั่วโมงนะครับมันก็จะเกิดผลึกขนาดเล็กของตัวแคลเซียมซิลิเกตไฮเดรต หรือย่อมาเป็น CSH นะครับแคลเซียมซิลิเกตไฮเดรต เริ่มเกิดขึ้นไอ้ตัวนี้เล็กตัวเล็กๆเองนะครับมันเป็นตัวเล็กๆแต่มันเป็นตัวให้กำลังเป็นหลักนะครับเราต้องการตัวนี้แหละ ต้องการตัวนี้อย่างมากเลยในตัว เนื้อคอนกรีตของเรานะครับเพราะว่าตัวมันเองเป็นตัวช่วยยึดเกาะด้วยแรงวันเดอร์วาลนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นประมาณ 50-60% ของในเนื้อของมันนะครับ มาดูจบแล้วสไลด์นี้นะครับทีนี้มาดูการพัฒนานะครับ สรุปรวบยอดของมันอีกทีจากผลจากปฏิกิริยาไฮเดรชั่นนะครับจะเกิดสารประกอบหลัก4ทั้ง4ซึ่งไอตัวทั้ง4เนี่ยจะเกิดเป็น เขาเรียกว่า CHH gel นะอาจารย์พิมพ์ผิดนะครับไม่ใช่ G นะตัวนี้เป็น C นะครับ CHH gel เป็นเจลก่อนที่มันจะแข็งตัวมันเป็นเจลก่อนแล้วก็ มี Ettringite เกิดเคลือบอยู่ที่ผิว พอปุ๊บมาเกิดเคลือบอยู่ที่ผิวนะครับ ผิวตรงนี้ แล้วก็เกิดการหน่วงปฏิกิริยานะครับในช่วงที่ ระยะนี้จะเกิดการหน่วงปฏิกิริยาอยู่นะครับปฏิกิริยามันจะไม่เกิดขึ้นรุนแรงนะครับมันก็จะนิ่งๆให้เราทำงานได้เขาเรียกว่าระยะนี้เรียกว่า sleeping state หรือว่า dormant period นะครับ ซึ่ง ก็ทำให้เราทำงานได้นะครับในช่วงนี้ หลังจากนั้นพอ สิ้นสุดไอตัวช่วง dormant ไปแล้วนะครับ มันก็จะเกิดเข้าสู่จุดแข็งตัวเริ่มต้นนะครับ initial set มันก็จะเริ่มประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ เขาเรียกว่ามันจะเป็นช่วงที่แคลเซียมซิลิเกตไฮเดรตเคลือบอยู่บนเม็ดซีเมนต์นะครับ แล้วก็แตกตัวออก นี่ ที่มันเคลือบอยู่บนเม็ดซีเมนต์แล้วก็จะขยายตัวออกไปเรื่อยๆไอตัวแคลเซียมซิลิเกตไฮเดรตที่เราบอก หลังจากนั้นนะครับ ปริมาณของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เกิดจากตัวปฏิกิริยาไฮเดรชั่นจะมีขนาดใหญ่กว่า 2 เท่าของตัวก่อนหมายความว่าจากตัวแรกมันเป็นขนาดเท่านี้มันก็เริ่มขยายตัวมันออกใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายตัวเพราะมันละลายออกไปมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาสู่สถานะสุดท้ายก็คือทุกอย่างจากเป็นเจลก็เริ่มนิ่งขึ้นไปเกาะตัวถ้าเกิดเราไปผสมกับหินกับทราย มันก็จะไปเกาะตัวหินกับทรายพวกนั้นทำให้ตัวมัน ถูกยึดเกาะกันนะครับ ก็จะจบสถานะ สุดท้ายนะครับ ถ้าเรามาดูในช่วงแรก ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่นะ นอกจากไอตัว C3A อะไรต่างๆ ที่มันทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วตัวมันเซตตัวไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัวยิปซัมเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมาเกิดหลังตรงนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวนี้ไอตัวแรกเนี่ย ไอตัว แคลเซียมซิลิเกตไฮเดรตนะครับ พวกนี้เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะตามช่วงเวลา แล้วแคลเซียมไฮดรอกไซด์ก็เกิดตามมาด้วยนะครับ เกิดมาพร้อมกันตามเวลาเกิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็จะมีสายตัวอื่นเกิดขึ้นที่มันเขาเรียกว่ามันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์หลักของปูนซีเมนต์นะ เราอยากได้ ตัวนี้เป็นหลัก แต่ว่าตัวอื่นที่เกิดมาเนี่ยคือตัวที่ มันจำเป็นที่จะต้องมี เพราะว่าเราไปขจัดมันออกจากตัววัสดุเริ่มต้นเราไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ทั้งหมดนะทั้งหมดของเรื่องของปฏิกิริยา ไฮเดรชั่น ที่เกิดในปูนซีเมนต์นะครับ ในระดับของป.ตรีของพวกเราเนาะ สิ่งที่เราจะเอาไปใช้งานจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่ตรงนี้ แต่ตรงนี้เป็นตัวที่ทำให้เราเข้าใจเหตุและผลของการเกิดปฏิกิริยา หรือแม้กระทั่งเรื่องของระยะเวลา setting time ว่าทำไม มันเซตแล้วเราถึงจะไปทำอะไรมันอีกไม่ได้ ก็เราเห็นว่ามันเกาะกันแล้ว หรือ เรื่องของปริมาณของน้ำมันมี balance ของน้ำอยู่ มันมี balance ของตัวน้ำอยู่นะครับ โมเลกุลของน้ำที่มันต้องการมันมีแค่นี้เราใส่มากเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงมันก็เหลือเป็นน้ำส่วนเกินเกิดขึ้นไอ้น้ำส่วนเกินเป็นน้ำที่เราไม่อยากให้มันมี เพราะว่ามันจะเกิดโพรงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าเอ้าทำไมเสร็จแล้วเราถึงไม่อยากจะเติมน้ำเข้าไปเวลา mix ออกมาจาก plant ผสมปูนแล้วเรา ส่วนใหญ่เราชอบเติมน้ำเพื่อทำให้มันเหลวทำให้มันทำงานง่ายแต่อย่างน้อยตอนนี้เราเริ่มเข้าใจลึกๆมันแล้วว่าทำไมเราถึง ใส่น้ำมากเกินไม่ได้เพราะมันเกินจากระบบที่เราต้องการนะครับมันเกินจากระบบที่เราต้องการเนาะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ให้มันเกินหรือให้มันพอดีต่อการผสมการทำงานได้เราก็พอไม่ต้องให้มันโอเวอร์เข้าไปเพราะว่ามีเยอะก็เกิดโพรงช่องว่างเยอะนะครับ โอเคก็ น่าจะพอเห็นภาพทั้งหมดเนาะ โอเคทีนี้อย่างที่บอกอาจารย์จะกลับมาตัวแรกก็คือ รูปนี้อาจารย์เปิดหัวเอาไว้เลยว่าทำไม จะเปิดด้วยรูปนี้อันดับแรกก็คือเกิดการละลายออกมาถ้าเราดูจากผิวนะอันนี้เขาซูมตรงผิวออกมาให้เราดู สีน้ำสีเทาตรงนี้คือเม็ดปูนพอเราผสมน้ำมันก็เกิดการชาร์จละลายออกมาที่ผิวหลังจากนั้นมันก็เริ่มเกิดเป็นเจลนะครับเกิดเป็นเจลอยู่นะครับแล้วก็เริ่มเซตตัวเข้าไป จากทั้งข้างนอกและข้างในก็เริ่มแทรกเข้าไปทั้งภายนอกและภายในไอ้ตัวเจลตัวนี้เจลตัวนี้คือเจลอะไรนะครับ เจลแคลเซียมซิลิเกตไฮเดรตกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์ที่เกิดขึ้นเข้าไปหลังจากนั้นก็พยายามมันก็จะแน่นตัวมากขึ้นแน่นตัวมากขึ้นจนถึงขั้นที่ มันแข็งตัวมันก็จะจบปฏิกิริยา เนาะ โอเค อ่ะ ก็จบครับสำหรับวันนี้ ครับ